สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับวันนี้ก็เก็บข่าวมาฝากกันเหมือนเดิมเมื่อวานครับมีงานแถลงอำลาเซจี้โรเบโตนะครับปิดฉาก สิบแปด ปีกับสโมสรนะก็โหบรรยากาศนี่มีอดีตนักเตะนะมีอดีตเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็มาร่วมงานกันหลายคนเลยทีเดียวนะเรามาฟังคำพูดของเขากันหน่อยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่อยู่กับทีมมานานนะแล้วก็แฟนๆก็ไม่ค่อยที่จะยกย่องเขาสักเท่าไหร่นะครับช่วงที่อยู่เนี่ยก็ส่วนมากเป็นตัวสำรองนะจะมีช่วงที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงติดต่อกันบ้างแต่ก็แค่ช่วงสั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของเขากันนะแล้วก็เส้นทางหลังจากนี้เนี่ยยังไม่รู้นะว่าจะไปค้าแข้งหรือว่าไปเล่นกับสโมสรไหนต่อเรื่องของการเสริมทัพนะครับวันนี้มีดิวขาออกที่น่าติดตามมากไม่ว่าจะเป็นทางวิกตอร์โรเก้นะเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเป็นทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยติดต่อเข้ามาบาร์ซ่าจะขายหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูด้วยนะครับราฟินญาจับตาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดีครับกระแสข่าวนะเริ่มหนักมากยิ่งขึ้นบอกว่าแมนยูถ้าเกิดขายเจดอนซานโชออกไปได้พวกเขาอาจจะนำเงินตรงส่วนนั้นนี่แหละมาใช้ในการเซ็นกับราฟินญาด้วยนะครับตัวแทนนะหลังจากที่ก็ส่อแววว่าน่าจะพลาดนิโควิลเลียมส์แน่ๆแล้วนะครับก็ชื่อของหลุยส์ดิอาซเมื่อวานมีข่าวลือบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ามาปิดดีลนี้นะก็แหล่งข่าวเนี่ยปฏิเสธแล้วนะครับบอกว่าบาร์ซ่ายังคงอยู่ในเส้นทางด้วยแล้วก็มีโผล่ชื่อปีกอีกคนนึงมาอายุเยอะแล้วแต่ว่าเป็นปีกคู่บุญของฮันซี่ฟลิกอีกคนนึงด้วยนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาฟังข่าวทั้งหมดฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนกับ เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์มีให้เลือกหลากหลายแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับบอกว่ามาจากผมรับส่วนลดไปเลย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้าร้านดีมีคุณภาพรับประกันไม่โกงแน่นอนแล้วก็อย่าลืมนี่วันนี้เขามีโปรมาฝากกับกับตัวไข่ทิมเมอร์เครื่องเล็มขนตัวดังของไทยจากแบรนด์ไข่กรุมมิ่งนะครับโปรแรงครับโปรกลางเดือนนะ สิบ สี่ สิบห้า สิงหาคมครับที่สุดแห่งปี ซื้อตัวไข่ trimmer ครับแถมใบมีดสำรองนี่ตัวนี้เอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับใช้ได้ยาวๆนะคือปกติเนี่ยไอใบมีดที่แถมมามันก็น่าจะประมาณปีสองปีอยู่แล้วรับใบมีดเพิ่มไปอีกหนึ่งชิ้นก็เพิ่มไปอีกปีสองปีนะครับจากราคาปกติเกือบ สองพันสามร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทนี่เอาไปแบบแพ็คคู่เลยฝากเพื่อนๆอุดหนุนกันด้วยนะครับสองวันนี้ราคาดีจริงๆใช้ดีบอกต่อนะครับข่าวสารของเราข่าวแรกวันนี้นะเรามาดูบรรยากาศในงานของเซจี้โรเบโตนะครับสิบสี่ ปีกับทีมชุดใหญ่ สิบแปด ปีกับสโมสรตั้งแต่ลามาเซียแชมป์ลาลีกาเจ็ดสมัยโกปาเดเลหกสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองสเปนิชซูเปอร์คัพหกยูฟ่าซูเปอร์คัพสองแล้วก็สโมสรโลกอีกสองนี่คือถ้วยรางวัลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่จะใช้คำว่าประสบความสำเร็จก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่เอ่อเรื่องของไลฟ์สไตล์เขาอะนะไม่ใช่คนที่ออกมาหาแสงนะแล้วก็บทบาทเขาก็เป็นแบบแนวผู้ปิดทองหลังพระประมาณนั้นนะครับเริ่มจากการเล่นเป็นกองกลางโดนขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วก็กลับมาเล่นเป็นกองกลางนะสลับกันไปสลับกันมาผ่านงานกับโค้ชหลายต่อหลายคนนะก็ถือว่าอยู่กับทีมมานานมากๆนี่คือ trophy ทั้งหมดที่เซจี้ได้รับไปนะครับบทสัมภาษณ์นะ เซจี้บอกว่านับตั้งแต่ที่ผมเนี่ยประเดิมสนามกับบาร์ซ่าผมโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับนักเตะหลายๆคนที่ยิ่งใหญ่ซึ่งกลายมาเป็นเพื่อนของผมแล้วก็ร่วมกันคว้าแชมป์เนี่ยเยอะแยะมากมายผมสัมผัสประสบการณ์ในค่ำคืนมหัศจรรย์มามากนะผ่านเกมที่ทั้งมีความสุข สมหวังและก็ผิดหวัง ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีคนมาบอกผมว่าผมจะได้ลงสนามให้กับบาร์เซโลนาสามร้อยเจ็ดสิบสาม เกมผมก็คงไม่เชื่อตอนนี้เนี่ยผมมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมเบอร์หนึ่งด้วยสืบทอดจากเมสซี่บูสเกตชาบีแล้วก็เพื่อนร่วมทีมหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะส่งปลอกแขนต่อไปให้กับทางมาร์คอังเดแทเซเกนซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่ไว้วางใจได้ผมอยากขอบคุณประธานสโมสรขอบคุณพนักงานทุกคนนะบุคลากรในทีมที่ปฏิบัติต่อผมอย่างดีมาโดยตลอดขอบคุณแฟนๆผมอยากจะกล่าวคำอำลาในสนามนะแต่ผมก็ไม่มีโอกาสนั้นผมอยากขอบคุณทุกคนนะที่ support ผมอยู่เคียงข้างผมเสมอมาและผมเนี่ยก็จะเชียร์บาร์ซ่าตลอดไปในช่วงเวลาหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะกลับมา ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับแฟนบอลอีกคนหนึ่ง แล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยจะอยู่ในใจของผมตลอดไปด้วย แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับเหมือนสโมสรเนี่ยไปเปิดตัว วี ที อาร์ นะเป็นภาพของคุณแม่เซจี้โรเบโตซึ่งเสียไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเซจี้เขาก็แบบโอ้โหร้องไห้ต่อมน้ำตาแตกเลยเขาบอกว่าคุณแม่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับผมในช่วงไม่กี่ปีมานี้เนี่ยแต่ว่าคุณแม่ก็เป็นคนที่คอยส่งกำลังใจให้ผมก้าวเดินไปข้างหน้าในช่วงเวลาที่ยากลำบากผมแน่ใจว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องภาคภูมิใจกับอาชีพของผมที่มีกับบาร์ซ่าแน่นอน หลังจากนี้นะผมขอฝากเอาไว้ กับเด็กๆลามาเซียเพราะว่ามีรุ่นน้องเนี่ยก็มาร่วมงานหลายคน ลามาเซียเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของสโมสรแห่งนี้ผมอยากจะบอกให้พวกเขาเนี่ยอดทนเอาไว้คุณพ่อของผมพูดเสมอว่า เด็กๆจากศูนย์ฝึกเนี่ย นะจะต้องมีความอดทนแล้วก็จะต้องต่อสู้ในทุกๆปีเพื่อบรรลุความฝันให้ได้ซึ่งก็คือการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ผมอยากจะบอกพวกเขาว่าถ้าเกิดความฝันของพวกเขาคือการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ เด็กๆเนี่ยก็ต้องทำงานให้หนักฝึกซ้อมให้ดีเมื่อโอกาสมาถึงคุณก็ต้องคว้าเอาไว้เพราะว่านี่คือสโมสรที่ดีที่สุดในโลกความพยายามเนี่ยมันคุ้มค่าและมันก็ช่วยให้ผมเติบโตขึ้นมาเป็นเซจี้ในทุกวันนี้เคารพเพื่อนร่วมทีมเสมอช่วยเหลือเท่าที่สามารถทำได้ด้วยความสงบทำงานให้หนักแล้วก็มีความพยายามนะครับนี่คือคำพูดจากเซจี้โรเบโต นะครับส่วนข่าว เกี่ยวกับเรื่องของสโมสรต่อไปจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนเนี่ยยังไม่มีการ confirm นะครับข่าวลือที่โยงกับอินเตอร์ไมอามี่นะบอกว่าจะไปเล่นกับเมสซี่กับซัวเรสกับอัลบาเนี่ยยังไม่ได้มีน้ำหนักมากเพียงพอนี่ก็ขอให้โชคดีนะเผลอๆอาจจะเล่นในสเปนต่อไปก็ได้ใครจะไปรู้นะครับหรืออาจจะไป อเมริกาไปซาอุก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับคือเราวิจารณ์เขาในในสนามนะแต่เอาจริงผมว่าในใจของแฟนๆบาร์ซ่าทุกคนแหละก็คงไม่ได้รู้สึกเกลียดหรือรู้สึกโกรธไม่ชอบเซจี้นะครับช่วงที่เขาช่วยเหลือสโมสรยอมลดเงินค่าเหนื่อยตอนนี้ก่อนอำลาทีมเนี่ยได้แค่ สี่หมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ น้อยกว่าดาวรุ่งในทีมบางคนด้วยซ้ำไปผมว่าทุกคนเนี่ยเห็นความดีความชอบของเขาตรงจุดนี้แล้วเขาก็เป็นที่รักของเพื่อนๆด้วยนี่ นะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีเช่นเดียวกันครับกับฮูเลียนอาราโฮนะแบ็คขวาเม็กซิโกนะครับก็ ไปเปิดตัวกับทางบอร์นมัธเรียบร้อยแล้วสิบล้านยูโรนะครับคือค่าตัวที่บาร์ซ่าจะได้นะก็ถือว่าเป็นการทำกำไรจากดีลนี้เพราะว่าเซ็นมาเนี่ยแค่สี่ล้านยูโรเท่านั้น นะมาอยู่กับทีมแป๊บเดียวเลยปล่อยไปยืมตัวเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับกลับมาไม่ได้อยู่ในแผนของฟลิกนะก็ ขายต่อไปให้กับบอร์นมัธ นะถือว่าเป็นดีลที่ทำกำไรได้ นะก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับไม่มี sell on clause ไม่มี buy back clause นะจากตอนแรกที่เราคาดการณ์ว่าบาร์ซ่าน่าจะใส่เอาไว้นะเงื่อนไขซื้อกลับปรากฏว่าสุดท้ายไม่มี นะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้แบบนะโคจรมาเจอกันอีกหรือเปล่า มาดูวิกตอร์โรเก้กันบ้าง นะคือตอนแรกเนี่ยย้ำกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารายงานจากสื่อสเปนเนี่ยบอกว่าแผนการ ของบาร์ซ่าที่มีกับโรเก้เนี่ยได้เปลี่ยนไป จากเดิมจะขายขาด นะจะเป็นการแบบปล่อยยืมตัวเท่านั้นแต่ไปไปมามาดูเหมือนมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้ามันมีทีมที่ติดต่อยื่นซื้ออย่างจริงๆจังๆและยอมจ่ายตามค่าตัวที่บาร์ซ่าตั้งไว้สโมสรก็พร้อมที่จะปล่อยออกไปแบบถาวรฟลอเรียนแพตเทนแบกครับของสกายเยอรมันนะรายงานครับบอกว่าทางเอเวอร์ตันครับเป็นทีมที่ติดต่อยื่นเข้ามานะขอซื้อโรเก้ครับข้อเสนอแรกนะ first offer เนี่ยเงินต้น ยี่สิบห้า ล้าน บวกกับ add-on หรือว่าเงินโบนัส สาม ล้านยูโร แต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยปฏิเสธไปแล้วครับเพราะว่าต้องการได้ค่าตัวบวกโบนัสก็ได้เนี่ยอย่างต่ำๆต้องอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโร ก็คือเทียบเท่ากับเงินต้นที่บาร์ซ่า ไปเซ็นมานะจากแอตเลติโกปาราเนเซ่นะครับก็พูดง่ายๆอยากจะคืนทุนในดีลนี้นะแล้วก็เอฟเวอร์ตันเนี่ยยังคงเจรจากับเดโก้ครับผู้อำนวยการสโมสรของบาร์ซ่าอย่างต่อเนื่อง นะครับสัญญาของโรเก้เนี่ยเซ็นเอาไว้จนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด ก็คือเซ็นสัญญายาวเลยนะแต่ไปไปมาๆเนี่ยจะได้อยู่กับทีมแค่ครึ่งปีเท่านั้นเองนะครับเพิ่งย้ายมาในเดือนมกราคมนะคือถ้าดูจากสัดส่วนในการจ่ายตอนนี้ ข้อเสนอที่เอเวอร์ตันยื่นมาเนี่ยมันเป็น ยี่สิบแปด ล้านยูโรแล้วนะครับ ยี่สิบห้าบวกสาม คือมันใกล้เคียงกับจำนวนที่บาร์ซ่าตั้งเอาไว้มากๆนะเหลือส่วนต่างแค่ สอง สอง ล้านน่ะก็คือสองล้านน่ะจะสามสิบแล้วบาร์ซ่าอาจจะขอมากกว่านั้นแต่ไม่รู้ว่าเอเวอร์ตันจะยอมจ่ายหรือเปล่านะครับผมว่าดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะคือเอเวอร์ตันเขาก็อยากจะเสริมตัวรุกเพิ่มเติม นะครับเพราะว่าเขาก็โอ้โหปล่อยนักเตะออกไปหลายต่อหลายคนแล้วก็อนาคตของคาเวิร์ดเลวินเนี่ยก็เหมือนจะไม่ยังไม่แน่นอนด้วย นะครับเนี่ยผมว่ามันมันมันเหลือ gap อะแค่อีกนิดเดียวอะอีกแค่ไม่กี่ล้านยูโรอะสุดท้ายผมว่าเอเวอร์ตันน่าจะยอมจ่ายนี่เผลอๆโรเก้จะได้ไปลุยในเวทีพรีเมียร์ลีก นะครับอีกคนหนึ่งที่จับตาดู ราฟินญาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับจากการรายงานทั้งสื่อฝั่งอังกฤษ เดลี่เมล และก็สื่อฝั่งสเปนอย่างสปอร์ตนะครับก็บอกตรงกันครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังคง ต้องการตัวผู้เล่นในตำแหน่งปีกนะครับอยากจะเสริมแนวรุกเพิ่มแล้วก็ราฟินญาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ใน list รายชื่อของแมนยูไนเต็ดจริงๆเนี่ยราฟินญาเคยมีข่าวกับแมนยูตั้งแต่สมัยตอนที่เขาเนี่ย ค้าแข้งอยู่กับทางลีดส์แล้ว นะครับแต่ว่าเหมือนกับบาร์ซ่าเนี่ยจะจริงจังมากกว่า แมนยูเตรียมจะขายเจดอนซานโชออกจากทีมนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาปล่อยซานโชได้แล้วเนี่ยเขาจะนำเงินตรงส่วนนั้น นะมาใช้ในการเซ็นสัญญากับราฟินญานะครับค่าตัวที่บาร์ซ่าตั้งเอาไว้เนี่ยก็คือหกสิบล้านยูโร นะจากเดิมที่ตั้งสูงถึง เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยตอนนี้ไม่เอาแล้วราคานั้นถ้าได้หกสิบล้านยูโรก็คือพร้อมที่จะปล่อย นะครับ เมื่อวานมีสีสันโซเชียล นะมีแฟนบอลท่านหนึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเขามีโล่ทองนะผู้ติดตามเป็นล้าน sub ก็ ไปสั่งซื้อเสื้อนะครับสกรีนเบอร์สิบเอ็ดเป็นชื่อวิลเลียมส์จูเนียร์ก็คือนิโกวิลเลียมส์นะครับแล้วปรากฏว่าลาฟินยาไปคอมเมนต์อีโมจิเป็นรูปหัวเราะน้ำตาไหลเยอะเลยเนี่ยยาวเลยเนี่ยดูเลยดูที่ลาฟินยาคอมเมนต์ <laughs> นะไปคอมเมนต์ใน ใน ไอ จี ของของยูทูบเบอร์ท่านนี้เนี่ย นะครับเหมือนกับอารมณ์ว่าขำนะไปสกรีนคือเบอร์อ่ะมันเป็นเบอร์ของราฟินยาไงเบอร์สิบเอ็ดอ่ะแล้วอยู่ๆไปสกรีนนิโก้ไม่รู้ว่าเป็นการบ่งบอกว่าเขาแบบไม่มีความคิดที่จะย้ายหรือเปล่าแต่ว่าในมุมสโมสรน่ะก็คือพร้อมที่จะปล่อยนะพร้อมที่จะขายแต่ ผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าไม่ได้ นิโก้วิลเลียมส์ นะซึ่งโอกาสมันก็น้อยมากๆแล้วตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมขอเลือกที่จะเก็บราฟินญาเอาไว้ดีกว่า นะเพราะผมผมมองว่าคือราฟินญามันก็ไม่ได้แบบแย่หรือห่วยแตกขนาดนั้นน่ะมีหลายๆครั้งนะครับเวลาเล่น top form อยู่ใน in form เนี่ยราฟินญาก็สามารถนะเป็นแข้งคนสำคัญของสโมสรได้คือถ้าไม่ได้นิโก้จริงๆอ่ะอยากให้เก็บเอาไว้แต่เราก็ไม่รู้ความคิดของสโมสรไงคือผมเชื่อว่าราฟินญาเนี่ยเขาไม่อยากย้ายหรอกแต่ว่าบอร์ดบริหารมันก็คงอยากจะปล่อย นะครับ ส่วนตัวแทนของ นิโก้วิลเลียมส์นะครับย้ำกับเพื่อนๆนะว่าทิศทางของสื่อของสโมสรเนี่ยแม้ว่า นะจะได้ดานิโอโมมาแล้วแต่ก็มีความตั้งใจที่จะเซ็นปีกคนใหม่เข้ามาเพิ่มนะแล้วจะต้องเป็นปีกที่ เล่นทางฝั่งซ้ายนะครับเมื่อวานมันมีข่าวลือนะกับสื่อเอลชิริงกิโตสถานีโทรทัศน์ของสเปนซึ่งความน่าเชื่อถือแบบน้อยมากๆเลยนะบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยบรรลุข้อตกลงกับหลุยส์ดิอาซค่าตัวเจ็ดสิบล้านยูโรโอ้โหเป็นข่าวใหญ่เลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสื่อต่างๆออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่เป็นความจริงลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวดิอาซให้กับแมนยูเอ่อแมนซิตี้ คือมันเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กันอะนะอยู่ๆจะไปปล่อยให้ คู่แข่งอะผมว่ามันดูแบบไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สื่อบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยยังคงอยู่ใน นะ เส้นทางของการลุ้นแย่งชิงตัวดิอาซอยู่ นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นทิศทางที่จะจริงจัง แล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับสายข่าวคนดังเนี่ยเขาบอกด้วยนะว่าเหมือนกับลิเวอร์พูลก็ไม่อยากจะปล่อยดิอาซเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาปล่อยดิอาซไปเขาก็ต้องไปหาคนอื่นนะแล้วพวกข่าวลือนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะไปเห็นจากเพจเล็กๆบ้างหรือจากสื่อเล็กๆบ้างเนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลนะขอต่อรองว่าให้บาร์ซ่าเนี่ยเอาแฟรงกี้เดยองแนบเข้ามาในดีลของดิอาซนะครับย้ำว่าไม่เป็นความจริง เมื่อวานนี้สายข่าว tier สูงของฝั่งบาร์ซ่าบอกแล้วว่าเดยองจะไม่ย้ายไปไหนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เป็นการปิดประตูย้ายไปเลย นะคือดิอาซก็น่าสนใจนะครับคือแม้ว่าเราบางคนอาจจะมีอคติกับดิอาซนะแต่ว่าในช่วง top top เนี่ยโอ้โหดิอาซคืออย่างน้อยอ่ะได้เรื่องของการดวลหนึ่งต่อหนึ่งความเร็ว speed เนี่ยดิอาซผมว่าไม่เป็นสองรองใคร นะครับแต่ว่าจะเก่งกว่าราฟินญาหรือเปล่า ตรงนี้ก็ตอบยาก นะคือผมว่าอยู่ในอยู่ใน tier เดียวกันดิอาซกับราฟินญาถ้าเกิดเราต้องขายราฟินญาเพื่อไปเอาดิอาซเนี่ยผมในมุมผมผมก็มองว่ามันอาจจะแบบ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ นะครับ อีกคนหนึ่งนะคิงส์ลีย์โกมันครับของบาเยิร์นมิวนิกไปไปมามาเหมือนนักเตะเขาก็ไม่ได้อยากจะมาอยู่กับบาร์ซ่าขนาดนั้นนะ ทางเคอรี่ฮูครับสายข่าวของสกายเยอรมันนะก็รายงานครับบอกว่า บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะยังคงมีความตั้งใจที่จะปล่อยตัวโกมันออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นการ ขายขาดหรือปล่อยยืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการเซ็นถาวร นะ ในใจของโกมันเนี่ยอยากจะย้ายกลับสโมสรเก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงมีการเจรจา กันอยู่ในตอนนี้แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยแต่ว่า เปเชเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองโกมันเป็นตัวเลือกแรกนะครับเขาจะไปเซ็นกับเนี่ยดีแซ ดู ก่อน นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าดีลนี้จะล่มไหมถ้าเกิดดีลนี้ล่มเขาก็อาจจะวกกลับมาหาโกมัน นะเขาใส่ชื่อของบาร์เซโลนากับแมนซิตี้ นะครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของโกมันอยู่แต่ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมหรือมีความก้าวหน้าในตอนนี้โกมันเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเขาไม่ได้กดดันให้ตัวเองต้องย้ายทีมนะครับถ้าเกิดต้องอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อเขาก็ ไม่มีปัญหานะเพราะว่าด้วยเรื่องของค่าเหนื่อยด้วยเรื่องของระยะสัญญายังมีถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาไม่ได้ต้องรีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องนี้นะแล้วก็ไม่ไม่ติดปัญหาอะไรถ้าจะต้องอยู่กับบาเยิร์นต่อไป นะครับก็ยังดูคลุมเครือบาร์ซ่าก็ยังไม่ได้แบบดูจะจริงจังขนาดนั้นน่ะ นะผมก็แบบเริ่มงงนะครับคือหรือบางทีแล้วเนี่ย บอร์ดกำลัง เหมือนลิเวอร์พูลอะนะกำลังแบบแต่งเรื่องสร้างเรื่องให้กับสื่อเหมือนแบบโอ้โหตลาดบาร์ซ่ามันดูคึกคักอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่สุดท้ายแล้วไม่เซ็น นะแล้วก็มองข้ามตรงจุดนั้นไม่ได้นะครับเผลอๆอาจจะได้แค่โอโม่คนเดียวก็ได้อะ มีอีกชื่อหนึ่งครับเป็นการรายงานมาจากสื่อฝั่งของเอ่อโครเอเชีย นะครับนั่นก็คือคนนี้ นะอีวานเปริซิช นะครับก็ เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งยกเลิกสัญญากับไฮดุกสปิท นะทีมในบ้านเกิดนะครับตอนนี้สถานะของเขาเนี่ยเป็นฟรีเอเย่นคือสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว เคยร่วมงานกับฮันซี่ฟลิกมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยอายุ สามสิบห้า ปี นะครับคือในวัย peak ๆเนี่ย นะตอนสักแบบยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กล้าพูดได้เลยว่าเปริซิชเนี่ยถือว่าเป็นปีกตัวท็อปคนหนึ่ง ถนัดสองเท้า ซ้ายขวาเล่นได้หมดท่านนะไม่ว่าจะปีกซ้ายปีกขวา นะครับแล้วก็ มี เรียกว่าประสบความสำเร็จกับหลายๆสโมสรนะครับตอนที่เล่นอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นตัวจริงไปอยู่อินเตอร์มิลานก็เป็นตัวจริงแม้กระทั่งตอนไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ช่วงสั้นๆนะเขาก็ยังเป็นนักเตะที่สเปอร์ไว้วางใจนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นฟรีเอเย่นแล้วโอ้โหบาร์ซ่าจะเอาหรอในวัยสามสิบห้าปี จะไหวไหม นะครับคือถ้าเซ็นมาแล้วมองเป็น backup อะเป็นตัวเลือกสำรอง มันก็พอที่จะเข้าใจได้อยู่หรอก แต่มันจะดีพอในแง่ของขุมกำลังสำหรับบาร์ซ่าในการต่อกรกับ แอตมาดริดแล้วก็เรอัลมาดริดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ นะครับ คือถ้ามันไม่ได้ใครแล้วจริงๆ เซ็นมาก่อนเอาโอเคได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่กระตือรือร้นเองที่จะไปเอาคนอื่น แล้วมึงเล็งเล็งฟรีเอเย่นแบบนี้ไว้แต่แรกผมจะรู้สึกโกรธมากกับบอร์ดบริหาร นะครับ ตอนนี้บาร์ซ่าได้ส่งเอกสารครับในการลงทะเบียนกับดานิโอโม อินิโกมาติเนส มาร์กกาซาโด แล้วก็ปาโบตอเลไปให้กับลาลิก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวรอการอนุมัตินะว่าจะลงทะเบียนได้ทันเกมกับบาเลนเซียในสุดสัปดาห์นี้หรือเปล่า ดานิโอโมเนี่ยเขาพูดถึงตำแหน่งของตัวเองอะทิ้งท้ายวันนี้หน่อย นะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยสามารถเล่นกองกลางตัวรุกได้นะเรามีการพูดคุยเรื่องนี้กับฮันซี่ฟลิกแล้วเขารู้จักผมเป็นอย่างดีแบบสมบูรณ์แบบเลยนะเขารู้ว่าผมเนี่ยสามารถเล่นตรงไหนได้บ้างผมเคยเล่นเป็นหมายเลขสิบให้กับทีมชาติสเปนแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เล่นตำแหน่งปีกด้วยไม่ว่าจะให้เล่นตำแหน่งไหนผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเสมอ เดี๋ยวรอดูว่าจะทันเกมกับบาเลนเซียหรือเปล่านะครับโอโมถ้าทันจริงๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนจับโยกไปเล่นเป็นปีกซ้าย นะครับหรือไม่ก็อาจจะออกสตาร์ทกลางรุกปีกซ้ายเป็นลาฟินยาปีกขวาเป็นยามาลหน้าเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้ก็ได้มิดฟิลด์คู่กลางอาจจะใช้เป็นกุนโดกันกับ เอ่อคิสเซนเซนหรือกุนโดกันกับกาซาโด นะครับอ่านี่คือข่าวสารวันนี้นะเสื้อยังสั่งซื้อกันได้นะครับสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเมสซี่กับแชมป์โคปาอเมริกาสมัยที่สองนะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ไลน์ แอดขวัญช็อปหนึ่งนี่ตามนี้นะแอดขวัญช็อปหนึ่งนะครับหรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับก็ตอนนี้เนี่ยกำลังทยอยเริ่มจัดส่งล็อตแรกแล้วนะใครที่สั่งตั้งแต่ ช่วงปลายเดือน กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยอีกไม่กี่วันเชื่อว่าน่าจะได้เสื้อแล้วนะครับใครได้แล้วก็ถ่ายส่งมาหน่อย นะสวยครับผ้าดีมากนี่ นะครับ ฝากด้วยนะสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ